หน่วยวันครู
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูปริชาติสอนขยัน หรือเด็กๆจะเรียกว่าคุณครูเปรี้ยวก็ได้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 โรงเรียนจึงจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวันครู เรื่องประวัติความเป็นมาของวันครูกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้ว เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจน เฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่า แผ้วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เพลงของคุณครูสนุกไหมคะ ต่อไปเด็กๆก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันครูกันนะคะ เด็กๆอยากเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าอยากเรียนรู้แล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
วันครูนะคะก็จะตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกๆปีนะคะ วันครูมีขึ้นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2500 ค่ะ โดยในวันนี้นะคะก็จะมีการประกอบพิธี โดยที่จะให้นักเรียนหรือว่าลูกศิษย์นะคะ ได้ระลึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์นั่นเอง
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันครูกันไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นด้วย เด็กๆอยากเล่นหรือยังคะ ถ้าอยากเล่นแล้ว เราไปเล่นพร้อมๆกันเลยค่ะ
วิธีการเล่น ให้นักเรียนสังเกตรายละเอียดของภาพ และเลือกหมายเลขที่มีอยู่ในภาพที่กำหนดให้ค่ะ ข้อที่1นะคะ เด็กๆคิดว่าภาพหมายเลขใดที่มีอยู่ในภาพที่กำหนดคะ เด็กๆลองดูภาพที่กำหนดไว้ดีๆนะคะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่2ค่ะ ข้อที่3ค่ะ เราเล่นเกมลอตโต้กันมาหลายหน่วยแล้วนะ เด็กๆว่าไม่ยากเลยใช่ไหม คำตอบที่ถูกต้องก็คือ หมายเลข 2 นั่นเองค่ะ ข้อที่2ค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพหมายเลขใดที่มีอยู่ในภาพที่กำหนดไว้ให้คะ ข้อที่1ค่ะ ข้อที่2ค่ะ ข้อที่3ค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าภาพหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3ภาพไหนคะที่เหมือนกับภาพที่กำหนดไว้ให้ คำตอบที่ถูกต้องก็คือภาพหมายเลข3นั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ เด็กๆคิดว่าภาพหมายเลขใดที่มีอยู่ในภาพที่กำหนดไว้ให้คะ ข้อที่1ค่ะ ข้อที่2ค่ะ ข้อที่3ค่ะ เด็กๆลองสังเกตดีๆนะคะ ภาพตัวอย่างภาพที่กำหนดไว้ให้คือภาพไหนคะ ข้อที่1ข้อที่2หรือข้อที่3คะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่1นั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะ เด็กๆคิดว่าภาพหมายเลขใดที่มีอยู่ในภาพที่กำหนดไว้ให้คะ ภาพหมายเลข1ค่ะ ภาพหมายเลข2ค่ะ ภาพหมายเลข3ค่ะ เด็กๆว่าภาพหมายเลขไหนคะ เด็กๆลองสังเกตรายละเอียดของภาพดีๆนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือภาพหมายเลข2นั่นเองค่ะ ข้อที่5นะคะ เด็กๆคิดว่าภาพหมายเลขใดที่มีอยู่ในภาพที่กำหนดไว้ให้คะ ข้อที่1ค่ะ ข้อที่2ค่ะ ข้อที่3ค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือภาพหมายเลข3นั่นเองค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงคะบ้างคะเด็กๆ เกมของคุณครูสนุกไหมคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันครูกันไปแล้วนะคะว่าวันครูตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกปี และวันครูเกิดขึ้นในครั้งแรกในปีพ.ศ. 2500 ค่ะ โดยในวันนี้จะมีการประกอบพิธีเพื่อรำลึก ถึงพระคุณของครูบาอาจารย์กันนะคะ ก่อนจากกันในคลิปนี้คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ เวลาออกนอกบ้าน วันนี้สวัสดีค่ะ